ซ้ายครับรอบนี้ ขวาครับ เฮ้ย ก็มาดิครับ ได้ยังไง คืนทุน มาดิครับ เราทำได้คนดูแค่นั้น โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ เอาวันนี้ ก็อยู่ที่เกมนะฮะ Soccer Striker นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมก็ ทุน 2,000 นะฮะก็มาดูว่าจะเป็นไงนะครับผมเปิด bet 200 เลยแล้วกันนะครับผมมา ไปครับผมรอบแรกชิวๆรอบ2ชิวๆครับผมซ้ายไป สวยเพื่อนๆนะฮะ ซ้ายไป สวยท่านผู้ชม แคทเอาเลยนะฮะ 1,100 บาทครับผมมาดูมา เอากำไรไว้ก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมมายังไง ขวาครับเปิดแรกนะครับผมมาดู เปิด2เหมือนเดิมนะฮะ เปิดนี้เข้ากลางครับผม ซ้ายครับท่านผู้ชมโอ้โหเรียบร้อย ลองไป250ดูแล้วกันนะครับผมขยับไปทีละนิดแล้วกันนะท่านผู้ชม ขวาครับโอ้โหเรียบร้อยติด save super save นะครับผม bet 500สักไม้แล้วกันนะครับผมมาดูนะฮะเฮ้ย โอ้โหเอากูไปกินเลยคนดูเอาใหม่500เอาละครับเน็ตโอ้โหเย็ดเค2ไม้โดนไปเลย เอาใหม่นี่ครับ bet 200พอ เจ็บจี๊ดนะครับผม2ไม้ กลางครับท่าน ไม่ได้หนาไม่ได้หนาอย่างนี้คนดู เป็นเปิดที่สุดยอดมาก เหลือ800แล้วล่าสุดนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โห เบ็ด100เลยทีนี้เนี่ยฮะ เราไปลุยกันต่อนะครับผมคนดูขวาครับกลางครับท่านผู้ชม ซ้ายครับท่านผู้ชม ดับฝันผมจัดอะคนดู <laughs> โอ้โห เย็ดเค เกินไป มาครับ ซ้ายอีกนะฮะ ขวาอีกครับ กลางครับท่านผู้ชม ซ้ายครับรอบนี้ ซ้ายครับรอบนี้ ขวาครับ เฮ้ย ก็มาดิครับ ได้ยังไง คืนทุน มาดิครับ เราทำได้คนดูแค่นั้นแหละ เกือบหมดตูด ก็มาดิครับ ถ้ารอบนั้นถ้ากดแบบ ไม่พลาดกดตรงกลางนะที่แรกมันจะไปด้านซ้ายแต่ มือประตูไปด้านซ้ายแล้ว เกือบไปแล้วนะฮะดีนะกดผิด แม่ ถือว่าโชคช่วย ไม่งั้นนี่ดับฝัน ลุย เฮ้ย หลังๆมาไม่ใช่แล้วแหละคนดูเอาใหม่ครับรอบนี้ดีๆเลย ไปครับรอบนี้ยังไงท่านผู้ชมซ้ายอีกได้ไหม ซ้ายยังมา เนี่ย เฮ้ยเอาดีท่านผู้ชมมันก็มาได้อยู่นะ ไปครับกลางนั่นเรียบร้อย เสียดายจัด เปิดซ้ายผมต้องมา ขวาผมต้องมากลางผมต้องมาแล้วแหละรอบนี้ยังไงท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห นี่แน่มาดิ สวยสวนสวยๆเลย ขวาอีกไหม นั่นไง โอ้โหจะไปซ้ายอยู่แล้ว ขวา กลาง โอ้ยความติดซ้ายว่ะแค่นั้นก่อนนะกัน เก็บไปก่อนนะเก็บไปทีละนิดนะกันนะเอาดู <laughs> ไปครับซ้ายครับผมท่านผู้ชม รีเซ็ตใหม่นะรอบนี้ ขวาขวา อย่ามานะสวย แค่นั้นอีกครับผม เก็บไปทีละนิดนะท่านผู้ชม เปิดขวาครับรอบนี้ ขวา ขวาซ้ายซ้าย ซ้ายขวาซ้าย กลางครับรอบนี้ท่านผู้ชม800กูต้องได้โอ้โห เริ่มจะหงุดหงิดแล้วนะไม้500หนึ่งไม้มา กูโดนตั้งแต่ไม้แรกท่านผู้ชมโอ้โห สภาพ โอ้โหสภาพ สภาพท่านผู้ชมสภาพ สภาพนะครับผมหมดแน่เลย ไปให้สุดแล้วหยุดที่ว่าได้กำไรท่านผู้ชม มาดิเอาจริงละ เอาจริงละคนดู โอ้ โห แล้วผมจะโชว์โหดท่านผู้ชมแล้วผมจะมาแบบตึงๆดึมดำดึมดำ หมาดีครับผม ไหลครับ เข้าไป 5-6 ลูกแล้วครับผม มาดีครับท่านผู้ชม ลูกนี้มาดีครับผมท่านผู้ชม โอ้โหดับฝันจัด เออเฮ้อ เกือบไปแล้วเกือบได้แจ็คพอต เย็ดเค เป็นไปได้อย่างไร โอ้โห เรียบร้อย หมดแน่เลย20 บาทสุดท้ายท่านผู้ชมก็มาดิครับท่านผู้ชม ก็มาดิครับท่านผู้ชม ก็มาดิครับท่าน เรียบร้อยท่านผู้ชม โดนนะครับผมมาดูนะฮะวันนี้ก็ โดนอีกเช่นเคยนะฮะก็เราคิดว่าจะได้กำไรแล้วนะพลาดจัดเลยนี่ครับผมทีแรกผมไปประมาณ8ลูกแล้วนะ ไม่ได้นะฮะคนดูโอ้โหสุดยอดจัด ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้ละกันนะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับ